สวัสดีครับพี่น้องอีสานบ้านหนองผึ้งครับมื้อนี้ พาพี่น้องมา หาหอยครับ ช่วงนี้ก็กิโลละเจ็ดสิบบาท หายากแห้งพี่น้อง ดินมันแก่นเหมือนละครับนี่คือวิว ธรรมศาสตร์นะครับทุ่งนาครับนี่ นี่ครับ กำลังโศกอยู่ นี่ครับเป็นวิวธรรมชาติอีสานบ้านหนองผึ้งครับมีงัวมีหยัง อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับบ้านนอกครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับเด้ออ่ะเสียเบิ้งครับนี่ นี่ครับ ได้อยู่ครับแต่ว่าบ่หลาย เมื่ <coughs> อวานนี่ก็ แกะแล้วก็ได้อยู่สามโลครับเมื่อวาน นั่นสามโลครับ นี่ก็โลละเจ็ดสิบบาท ก็ถือว่าแพงอยู่แต่ว่ามันหายากเนาะ หายากเฮ้ย สับจนเละหมดแล้วเลยนี่ ก็พอได้อยู่ครับนี่ค่า น้ำปูน้ำปลาอยู่ นี่ครับ โอ้เมื่อยครับฮ้อนอากาศก็ฮ้อนครับประมาณ สี่สิบองศาครับนี่ฮ้อนขนาดเลย นะครับอ่ะก็ดีกว่าอยู่ซื้ออยู่ครับ นี่ครับวิถีชีวิตครับ
ครับครับครับ ครับว้ายเมื่อย
นี่ครับ ใหญ่อยู่ครับหน่วยใหญ่อยู่มื้อนี้ถือว่าหมานเติบอยู่ แต่ว่าสิได้เท่าใดมื้อนี้ก็รอลุ้นครับเดี๋ยวสิขายวันเสาร์ วันเสาร์นี่แหละครับเขาสิมาซื้อครับ
มีมือนึงมีบางมีไม่เคยหาเขาหาแล้วไม่เป็น
นี่ครับ
แล้วนี่เนี่ย
ตรงหน้าอีสานบ้านหนองผึ้งครับ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นนะครับเนาะว่าได้เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวพบกันที่ใหม่ครับ